สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยเรื่องสัตว์น่ารู้อยู่นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าสัตว์แต่ละชนิดนี้ อาศัยอยู่ในบริเวณใดบ้าง หรือนักเรียนจะสามารถพบสัตว์เหล่านี้ได้ที่ไหนบ้างนะคะ มาดูที่แรกกันเลย ที่แรกนะคะคือ ทุ่งหญ้านะคะ หรือเอาง่ายๆก็คือแถวบริเวณทุ่งนาแถวบ้านนักเรียนจะเจอสัตว์ชนิดใดบ้างคะ นะคะ สิ่งที่เราจะเจอเช่นวัวหรือควายนะคะ รวมถึงอาจจะมีสัตว์ชนิดอื่นอีกนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปบริเวณต่อไป อันนี้ก็คือบริเวณ สวนหย่อมหรือบริเวณที่มีที่อยู่อาศัยในบริเวณบ้านนักเรียนนะคะ หรือที่เป็นบ้านหรือสถานที่ต่างๆ จะเจอสัตว์อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพวกผีเสื้อ นะคะ กระรอก รวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่น สุนัข แมว ไก่ หมู อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะพบได้ในสวนหย่อมนะคะ ต่อไป สถานที่ต่อไปทายซิว่าที่ไหน อันนี้คือใต้ดินนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะ สังเกตได้ยากหน่อย จากภาพนะคะ ถ้าเราขุดลงไปใต้ดินเราจะเจอกับสัตว์ชนิดใดบ้างนะคะ เช่นไส้เดือนนะคะ แล้วก็มด รวมถึงแมลงและสัตว์ชนิดอื่นๆอีกนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณใต้ดินนั่นเอง ต่อไป บริเวณนี้ก็คือป่านะคะ ซึ่งป่าเป็นสถานที่ที่นักเรียนจะสามารถพบสัตว์ได้มากที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งมีความหลากหลายแตกต่างกันแต่ในละพื้นที่นะคะ ว่าจะมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง โดยปกติแล้วก็จะมีกวางนะคะ ลิง เสือ แล้วก็นก แล้วก็ยังมีสัตว์อื่นอีกมากมายนะคะ ในบริเวณป่าไม้นะคะ ต่อไป จะเป็นที่ไหนคะ ที่นี่นะคะก็คือทะเลนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่ามันเป็นทะเลได้ยังไงก็คือมีชายหาดแล้วก็มีน้ำที่เป็นระลอกคลื่น อันนี้ก็คือทะเลนะคะ อันนี้จะอยู่บนบกเนาะ บริเวณชายหาดนักเรียนจะเจอสัตว์ชนิดใดบ้าง ก็คือเต่าที่อาศัยอยู่บนทะเลนะคะ จากภาพก็คือเต่าจะขึ้นมาวางไข่บริเวณชายหาดก่อน แล้วก็ค่อยคืนกลับสู่ทะเลนะคะ รวมถึงก็จะมีนกบางชนิดนะคะ เช่นนกนางนวล นะคะ ที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลนะคะ นอกจากบนพื้นทะเลแล้ว เรายังจะไปดูที่ใต้ทะเลกันว่าในใต้ทะเลนั้นมีสัตว์ชนิดใดบ้างนะคะ ซึ่งทะเลเนี่ยถ้านักเรียนเคยไปรสชาติของทะเลจะเป็นยังไงคะ เค็มนะคะ ดังนั้นเขาถึงเรียกว่า ทะเลหรือ ประเภทน้ำเค็มนะคะ ซึ่งสัตว์ที่จะอาศัยอยู่ในบริเวณใต้ทะเลนี้ก็จะต้องเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณน้ำเค็มนะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย ปลาหมึกนะคะ ปลาดาว ม้าน้ำ กุ้งทะเล แล้วก็ปลาทะเลบางชนิดที่อาศัยอยู่บริเวณน้ำเค็มนะคะ เช่นปลาการ์ตูนนะคะ แล้วก็รวมถึง ฉลามด้วยนะคะ โอ้โห ฉลามตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลหรือน้ำเค็มนั่นเองนะคะ ต่อไป ที่นี่นักเรียนอาจจะไม่คุ้น เพราะว่าในประเทศไทยของเรานั้นไม่มีนะคะ ก็คือที่นี่ก็คือทะเลทราย ตามชื่อเลยทะเลทรายก็คือ มีทรายเยอะมากๆจนเหมือนเป็นทะเลนะคะ อากาศที่นู่นก็จะค่อนข้างร้อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้เลยแทบไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย ดังนั้นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลทราย มักจะมีสีนะคะ ใกล้เคียงกับทรายเช่นตัวนี้ มีชื่อว่าอูฐนะคะ บริเวณข้างหลังนี้ อย่างที่ครูบอกว่าทะเลทรายมีอากาศร้อน แล้วก็ดูนักเรียนแห้งแล้ง ดังนั้น สัตว์ที่อาศัยอยู่ที่บริเวณทะเลทรายจะต้องเป็นสัตว์ที่มีความอดทนต่อความร้อน แล้วก็สามารถ อดทนต่อการที่ไม่ได้ดื่มน้ำได้ก็เช่นอูฐนะคะ อูฐมีรูปร่างใหญ่นะคะ แต่ข้างหลังเขาจะเรียกว่า หนอกนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ไว้ให้สำหรับเก็บน้ำเนาะ และสัตว์ต่อไปที่เราจะเจอในทะเลทรายก็คือตามชื่อของมันเลยก็คือจิ้งจอกทะเลทรายนะคะ อันนี้คือที่ทะเลทราย ต่อไปที่ไหนอีกที่คุณครูจะพาไปเที่ยว อันนี้คือบริเวณหนองน้ำหรือแม่น้ำซึ่งจะแตกต่างกับทะเลนะคะ หนองน้ำและแม่น้ำ น้ำจะเป็นน้ำจืด ดังนั้น สัตว์ที่เราจะพบในบริเวณน้ำหรือหนองน้ำก็จะเป็นสัตว์หรือปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด เช่นปลาช่อน ปลานิล กบ เขียด อึ่ง แมลงปอ นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำหรือบริเวณน้ำจืดนั่นเองค่ะ คุณครูจะพาไปที่ไหนอีกเนี่ย ที่ต่อไปนะคะก็คือบริเวณขั้วโลก โอ้โห นักเรียนดูจากบริเวณขั้วโลก นักเรียนคิดว่าอากาศจะเป็นยังไงคะ ถูกต้องนะคะ อากาศจะค่อนข้างหนาว เห็นไหมคะ สีของสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกก็จะคล้ายคลึงกับหิมะก็คือ สีขาวนั่นเองเพื่อเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีขนเพื่อป้องกันอากาศหนาวนะคะ เช่นสัตว์ตัวนี้มีชื่อว่านกเพนกวิน ถึงจะขึ้นชื่อว่านกแต่เป็นนกที่บินไม่ได้นะคะ แต่ทำอะไรได้เอ่ยนักเรียนรู้ไหม ว่ายน้ำได้แล้วก็ว่ายน้ำเก่งมากๆเลยนะคะ เหมือนเจ้าหมีตัวนี้ที่มีชื่อว่าหมีขาว อันนี้ก็เหมือนกันเป็นหมีที่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ แต่อาจจะไม่เก่งเท่านกเพนกวินนะคะ อันนี้ก็คือสัตว์ที่นักเรียนจะสามารถพบได้บริเวณต่างๆ ทั่วทุกมุมโลกแล้วก็แถวใกล้บ้านหรือประเทศไทยเองนะคะ นักเรียนอยากจะรู้ว่าแต่ละพื้นที่มีสัตว์ อะไรบ้าง หรืออยากเห็นตัวมันเคลื่อนไหวได้ นักเรียนสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้โดยการดูสารคดีสัตว์โลกนะคะ นักเรียนอยากรู้บริเวณขั้วโลกมีสัตว์อะไรบ้าง อยากเห็นตัวเพนกวินว่ายน้ำนักเรียนก็ลองไปสืบค้นได้นะคะ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ครูได้พูดไป นี้นะคะ ประกอบกับการตอบในใบงานในสัปดาห์นี้ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ